สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูปัดอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ อนุบาล 3 โรงเรียนเจริญมิตรค่ะ วันนี้เราเจอกันในเช้าวันจันทร์ที่ 4 เดือนตุลาคม พศ 2564 นั่นเองค่ะ นี้มีกิจกรรมใบงานเสริมประสบการณ์ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ บวกแบบแนวตั้งแนวนอน ปัดให้ตัวอย่างมา 10 บวก 10 0 อยู่หลักหน่วย 0 บวก 0 ได้ 0 1 อยู่หลัก 10 1 บวก 1 ได้ 2 คำตอบก็คือ 20 นะคะ ต่อไปนะคะ 50 บวก 30 เรามาดูกันนะคะ 0 อยู่หลักหน่วย 0 บวก 0 ได้ 0 เราใส่ 0 ไว้ข้างหลัง ต่อไป 5 บวกกับ 3 อยู่หลัก 10 อยู่ด้านหน้า เอา 5 ไว้ในใจยกขึ้นมา 3 นับต่อไป 5 แล้ว 6 7 8 เอามาใส่ไว้ด้านหน้านะคะ คำตอบก็คือ 80 ดูการบวกแบบแนวตั้งกันค่ะ ครูปัดให้ 20 บวกกับ 20 0 บวก 0 ได้ 0 เด็กๆต้องบวกให้ตรงหลักนะคะ ต่อไปหลัก 10 2 บวก 2 เอา 2 ตัวหนึ่งไว้ในใจ ยกขึ้นมา 2 นับต่อไป 2 แล้ว 3 4 คำตอบก็คือ 40 ค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างแนวตั้งอีกหนึ่งข้อนะคะ ครูปัดให้ 60 มา บวกด้วย 30 หลักหน่วย 0 บวก 0 ได้ 0 หลัก 10 6 บวก 3 6 มากกว่าเอา 6 ไว้ในใจ ยกขึ้นมา 3 นับต่อไป 6 แล้ว 7 8 9 ถูกต้องค่ะ คำตอบคือ 90 การลบแบบแนวตั้งแนวนอน ปัดให้ตัวอย่างมา 20 ลบ 10 หลักหน่วยก็คือ 0 ลบ 0 ได้ 0 หลัก 10 2 ลบ 1 หนูเอาขึ้นมา 2 ลบออกไป 1 ก็เหลือ 1 ถูกต้องค่ะ คำตอบก็คือ 10 ข้อต่อไป 40 ลบ 30 0 ลบ 0 ได้ 0 4 ลบ 3 หนูเอาขึ้นมา 4 หักออกไป 3 เหลือ 1 ถูกต้องค่ะ คำตอบก็คือ 10 การลบแบบแนวตั้ง ครูปัดให้ 50 มา ลบด้วย 40 0 ลบ 0 ได้ 0 5 กับ 4 อยู่หลัก 10 5 มากกว่าหนูเอาขึ้นมา 5 หักออกไป 4 เหลือ 1 คำตอบก็คือ 10 ถูกต้องนะคะ มาดูข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ 60 ลบ 60 0 ลบ 0 ได้ 0 6 อยู่หลัก 10 6 ลบ 6 หนูเอาขึ้นมา 6 ลบออกไป 6 เหลือ 0 ถูกต้องค่ะ คำตอบก็คือ 0 เด็กๆมาดูในใบงานกันนะคะ ในหนังสือคณิตศาสตร์ หน้า 15 และหน้า 16 คำสั่งก็คือให้เด็กๆเขียนคำตอบให้ถูกต้อง เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมระบายสี เขียนชื่อชั้นเรียน และถ่ายรูปส่งมาทางไลน์กลุ่มให้ครูปัดดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูปัดก็มีกิจกรรมดีๆให้เด็กๆเพียงแค่นี้ ครูปัดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย